มาแล้วครับรถเร็วเลขที่หนึ่งศูนย์สองจากเชียงใหม่ไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์ อืม อื้อหือ คิว วาย ห้าสองสามเจ็ดเหมือนเดิมที่เคยทำหนึ่งศูนย์เก้าช่วง สองทุ่ม
โปรดทราบที่สถานีบางมูลนากก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ชั้นสามแอร์ไม่มีไม่มีคนนั่งเลย บ่ายสอง
ขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่ หนึ่งศูนย์สอง จะออกตามเวลานะคะ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีค่ะ
รีบซื้อตั๋วเลยเดี๋ยวเต็ม ไม่มีคนนั่งเนาะชั้นสามเออะ ไม่มีคนนั่งเลย ที่ผมไปถ่ายคือไม่มีคนนั่ง นี่ แต่ว่าบอกเราก็เปิดไฟไว้ก่อน อืม <laughs> สวัสดี <laughs> สวัสดีชั้นสามแอร์ไม่มีคนนั่งเลยพี่เบิร์ด ใช่ ไม่มีคน ไม่มี <laughs>
ตามผมไปนั่งดิ
เนี่ยทำไมไม่มีคนนั่งอ่ะ <laughs> ชั้นสามแอร์
ฮะ
มันหนาวมันใครจะไปนั่ง
หนาวเออ
หนาวเหรอ
เออ
<laughs>
เห็นไหม อยู่ไปไหนแล้ว เออก็ช่วยได้ตังค์ไว้เอาไอ้เว้ยไปเชื่อ
จะช่วยคนที่ไม่ให้ตังค์
เออ
อืม
รู้ว่า เหลือ
หนึ่งศูนย์เจ็ดเครื่องนอนดับ
นะ
เมื่อคืนนั้นน่ะที่ผมมาเครื่องนอนดับนครสวรรค์
เพื่อความปลอดภัยโปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่ง
อืม
ท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้
ไอ้โชคอายุเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
สิบเก้าแล้ว
เก้าแล้ว
เอ อ
พี่นาจับทหาร
For your own safety, do not lean or put any part of body outside the train when boarding.
จับทหาร ไหมเนี่ยโชค
ฮะ
จับทหารป่ะ
Thank you.
เฮ้ยไปจับได้ไงแล้วจะบอกเขาว่าไง
<laughs> ฮะ
แล้วจะบอกเขาว่าไงไม่จับอ่ะ
เออผม ผมพอไม่ได้เป็น
ทำไมอ่ะ
ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารสถานี
เออไม่เอา
และบนขบวนรถ
เออ
ท่านใดฝ่าฝืนต้องมีโทษตามกฎหมาย ขอบคุณค่ะ
จับทหารติดคุกนะโชค
Smoking is prohibited in the station area and on trains.
กฎหมาย
ไอ้วันที่สิบที่
Please smoking in the provided smoking zone only.
ผมไปอาส่วนแรกเก้า อ่ะพี่หน้องนั่งแถวเนี้ยพี่พี่หลับไปทางหาผมอ่ะ
Thank you.
เลย
เออนั่งคันที่แปดน่ะ
ผมไม่เห็นนะดิ
เอาเหรอไม่เห็นเหรอ
เห็นก็เรียกกันดิไม่เห็นนะดิคนเยอะอะ
เอาเหรอ
เห็นก็ต้อง
พี่หน้องนั่งตรงเนี้ย
ก็นี่ก็ต้องนั่งตรงนี้อยู่ตลอดนี่จะไปนั่งตรงไหน
พี่หน้องไม่เห็น เออ
ไม่เห็นนะ
ก็พี่หน้องไม่แย่งผมอ่ะ <laughs> ไม่แย่งผมอ่ะผมถ่ายอ่ะไปสดที่ซองแคร์
ไม่เห็นไม่เห็นก็เรียกเลยไม่เห็นนะ
เออสดที่ซองแคร์
โชคดูดิ คนดูป่ะ
ฮะ
มาดูหน่อย
เขาถ่ายอยู่
มีคนดูป่ะขอดูหน่อย
<laughs> ฮะ มีเดี๋ยวก็มี
กี่คน
โอ้เยอะ
สองคน
สองคนใช่ไหม
ฮะเยอะ แปดล้านวิวอ่ะเยอะอืมใช่
เขาเลื่อนผ่านป่ะวะ
ฮะ
เขาเลื่อนมาเจอแล้วเขาก็เลื่อนผ่านป่ะวะ
<laughs> เจอ
แล้วเขาคอมเมนต์บ้างวะ
ก็เป็นบางที
คอมเมนต์ว่าไง
<laughs> ก็ว่า
ไปกินข้าวใช่ไหม
ไม่ใช่เขาไม่บอกเขาแบบว่าทำไมรถเร็วหนึ่งศูนย์สองทำไมช้ารถไอ้ รถจากเกาทำไมไม่ช้ารถจากคีไว
โชคอาบน้ำบ้างมั้ง
ฮะ
อาบน้ำบ้างมั้ง
อืม
หรือว่า
จริง
ก็มันไอ้มาว่าจะใหม่มากก็ไม่เยอะคือผมขับไป แล้วถ้าใคร
อืม ไปขอนี้ สี่ถึงสองมาสิบห้านาฬิกาสองหนึ่งหนึ่งวันนี้มาทุ่ม ทุ่ม ทุ่มอะไรวะ ทุ่มเก้านาทีมั้งสงสัย ขอสักสองรูปสามรูปก็พอ
ขบวนรถเร็วเที่ยวแรกออกจากสถานีบางนาไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมแสง สถานีปากน้ำโพ สถานีนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นนะนาย เขาออกมาแล้ว ออกมาแล้วโอเค ไม่รู้ว่าขึ้นไปหรือยัง
เดี๋ยววันที่สิบหกเราเตรียมตัวนะครับ เดินทาง เตรียมตัวเลยวันที่สิบหกนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะนั่งขบวนไหนกันแน่ ก็เห็นแม่บอกว่าจะนั่งห้าสองจากตะพานหินไปถึงดอนเมือง โอเครถออกแล้วครับรถเร็วได้ที่หนึ่งศูนย์สอง